ไทย VS ตุรกี วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า เทียบสถิติ ถ่ายทอดสด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า VNL สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในวันนี้ หก มิยหกสิบแปด จะเป็นการลงสนามนัดที่ สาม ของทัพนักตบสาวทีมชาติไทย ทีมอันดับ สิบห้า ของโลกพบกับทีมชาติตุรกีทีมอันดับ สี่ ของโลก เผยสถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุดระหว่างไทย VS ตุรกีปรากฏว่าสาวไทยชนะเพียงแค่หนึ่งครั้งส่วนสาวเติร์กชนะ สี่ ครั้ง สถิติ ห้า นัดหลังสุดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย VS ทีมชาติตุรกี เนชั่นลีกวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ไทยแพ้ตุรกี ศูนย์ถึงสาม เซต สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า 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 เนชั่นลีกวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ไทยแพ้ตุรกี ศูนย์ถึงสาม เซต สิบห้าถึงยี่สิบห้า สิบห้าถึงยี่สิบห้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ชิงแชมป์โลกวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบสอง ไทยชนะตุรกี สามถึงสอง เซต สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า สามสิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า สิบห้าถึงสิบสาม เนชั่นลีกวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ไทยแพ้ตุรกี หนึ่งถึงสาม เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม สิบห้าถึงยี่สิบห้า สิบแปดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า เนชั่นลีกวันที่ หก มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด ไทยแพ้ตุรกี หนึ่งถึงสาม เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม สิบสองถึงยี่สิบห้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เก้าถึงยี่สิบห้า ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลวันนี้ช่องทางไหนบ้าง สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบกับทีมชาติตุรกีศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาประเทศไทย สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง วี บี ที วี มีค่าบริการแบบรายเดือน